โทษของการฆ่าสัตว์ หรือปาณาติบาต หลายคนอาจเคยคิดว่าฆ่าสัตว์แค่ตัวเดียวมันจะบาปอะไรนักหนา ในทางพระพุทธศาสนา การฆ่าสัตว์เรียกว่าปาณาติบาต คือการจงใจตัดชีวิตผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ก็ตาม ผลของการฆ่าสัตว์ไม่ได้จบแค่ตอนที่สัตว์ตาย แต่เป็นกรรมที่ติดตามจิตใจเราไปยาวๆ พระพุทธเจ้าสอนว่าผู้ที่ฆ่าสัตว์เป็นอาจิณ มีโอกาสไปเกิดในอบายภูมิ เช่น นรก เปรต หรือสัตว์เดรัจฉาน แม้ได้เกิดเป็นมนุษย์ ก็มักมีผลกรรมตามมา เช่น เจ็บป่วยง่าย ร่างกายไม่แข็งแรง อายุสั้น อุบัติเหตุบ่อย หรือถูกทำร้ายโดยไม่คาดคิด ความหนักเบาของบาปขึ้นอยู่กับเจตนาเป็นสำคัญ ยิ่งโกรธ ยิ่งอาฆาต บาปยิ่งแรง ยิ่งตั้งใจฆ่า บาปก็ยิ่งหนัก นอกจากเรื่องกรรมแล้ว กฎหมายไทยปัจจุบันก็ถือว่าการทารุณหรือฆ่าสัตว์โดยไม่จำเป็น มีโทษทั้งจำและปรับ การไม่ฆ่าไม่ใช่แค่เมตตาต่อผู้อื่น แต่คือการรักษาชีวิตของตัวเราเองในวันข้างหน้า เริ่มง่ายๆ แค่เลือกไม่ทำ บุญก็เริ่มเกิดตั้งแต่ตรงนั้นเลยครับ